สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ มาทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องกับหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง คลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ตามติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามติดอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ตลาดไอ้ชัชวาลเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ลำลูกกา ปทุมธานี คลอง 7 เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ คนก็กำลังมาเบิ่งหน้างานเนาะพี่น้องเนาะ การซื้อบัตรซื้อตั๋วพี่น้องกำลังหลั่งมาหลายพี่น้อง อยู่นี่ก็ได้ FC แฟนคลับก็ยังหลั่งมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แน่นหนาฝาคั่งคือเก่าเหมือนเดิม ตามภาพที่เห็นนี่เลยพี่น้อง อันนี้เป็นวันทำงานเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าแฟนคลับ FC ก็ยังมาให้กำลังใจทีมงานเหมือนเก่าคือเดิม ถึงสิเป็นวันทำงานก็ยัง คนก็ยังหนาแน่นมาหลายอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นวันเสาร์ก็อาจหลายกว่านี้ล่ะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์น่าสิหลายกว่านี้อีก เพราะว่าคนงาน คนก็สิช่วง สิเป็นหนาแน่นช่วง 3-4 ทุ่มพู้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าคนเลิกโอเลิกหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่ม ตอนนี้ก็เปิดทำการแสดงแล้วพี่น้อง คนก็กำลังทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆ มาให้กำลังใจอีหล่า ออนซอนพี่น้อง แฟนคลับ FC นี่ โอ้ย ไปไสเพิ่นก็คอยซัพพอร์ตไปให้กำลังใจตลอด ไกลหรือใกล้ พี่น้องเฮาก็ยังให้เชื่อใจในผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้กำลังใจกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บรรยากาศเบิ่งหน้า เบิ่งเอาโลดพี่น้อง หน้าบัตรประตูนะพี่น้อง หนุ่มภูลังกาได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดช่องต่างๆ ก็กำลังครึกครื้นพี่น้อง หน้างานก็ได้ คนทยอยเข้ามาหลาย ทยอยเข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันหลาย หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ บัตรหน้างานมื้อนี้ก็รู้สึกว่า 180 บาทเนาะพี่น้องเนาะ บัตรหน้างานก็ 180 บาท บัตรธรรมดา หรือว่าเพิ่น 180 นี่อาจสิเป็นแต่วันธรรมดาบ่จักพี่น้อง สุดรอบเพิ่นลงมาเพิ่นคือนั่นบัตรละ 200 คือคนจัดคนละคนกันบ่พี่น้อง เพราะว่ามาเที่ยวก่อนเพิ่นสิส่วนมากสิเป็นบัตรละ 200 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลดลงมาจักหน่อย 180 แฟนคลับ FC กำลังมาหลายคือเก่าล่ะพี่น้อง ในแนวในกทมเนาะพี่น้องเนาะคนหลายอยู่แล้ว FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าบ่ธรรมดา หลายทุกหม่องทุกบ่อนทุกแก่อีกต่างหากพี่น้อง มาให้กำลังใจอีหล่า ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้อบอุ่นพี่น้อง อีหล่ามื้อนี้ก็ มาหน้างานแล้วเด้พี่น้องมาหน้างานช่วงหัวค่ำโอ้เห็นมาก็มีคน มาต้อนรับหลายมาถ่ายรูปนำหลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ปลื้มใจนำเห็นแล้วก็ มีรอยยิ้มพี่น้องพอฮอดหน้างานปุ๊บก็ขึ้น check sound เนาะพี่น้องเนาะ ก็หมานคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่หมานคือเก่า ยายไลก็ หอบเงินมาให้อีกแล้วพี่น้อง หลายคนอยู่พี่น้อง FC พลังเงียบคือเก่าเหมือนเดิมล่ะพี่น้องเอาเงินมาให้ ช่วงอีหล่า check sound นี่ก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพหมักโม่หมักแตงคือแม่สุภาพเว้าล่ะพี่น้อง มืออิหยังมาหมานเงินหมานคำกะด้อกะเดี้ยแท้ มื้อวานก็หนักมื้อนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้อง ยายไลนี่ก็ เอาเงินมาเซอร์ไพรส์หน้าเวทีเลยพี่น้องช่วงอีหล่า check sound ก็ได้ ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะมือหมานเงินหมานคำโอ้ย ย่างไปไสมาไสก็มีแต่คนเอาเงินมาให้พี่น้องเอ้ย มื้อวานมื้อก่อนก็มื้อใดช่วงนั้นก็เห็นออกจากเซเว่นมาก็พ่อฮักเอาให้ตั้ง 5,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ FC เพิ่นมาเห็นพอดี เห็นอีหล่าออกจากเซเว่นเพิ่นนึกว่ามันสิให้น้อยๆให้ตั้ง 5,000 บาทพี่น้อง โพดโพอีหลี มื้อนี้ยายไลก็จัดให้ลูกสาวคือเก่าล่ะเหมือนเดิมล่ะพี่น้อง ปลื้มใจนำเนาะพี่น้องเนาะมีแต่คนโอ้แต่ละมื้อนี่โอนเงินมาให้อีหล่าบ่แม่นน้อยๆบาทเด้พี่น้องเอ้ย FC แฟนคลับมีซุหม้องซุแก่ไว้เนาะ มีซุหม้องซุบ่อนบ่ได้เงินจั่งใดผู้หนึ่งโอนก็ผู้หนึ่งโอนพี่น้อง ผู้ใดมาหน้างานเพิ่นก็มาให้หน้างาน ผู้โอนก็โอนโอ้ย เป็นหยังที่ว่า เหลือเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีหลีไปทางไหนมาทางไหนก็ มีแต่ผู้เงินมอบรางวัลน้ำใจให้มอบเงินมอบคำให้โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อนี่ปลื้มใจเห็น มีคนฮักคนแพงอีหล่าหลายก็ เฮาเห็นเฮาก็มีรอยยิ้มเด้พี่น้องเนาะอยากให้ได้หลายซุมื้อนั่นล่ะ ตามภาพที่เห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดนั่น มันมีแต่แบงค์พันพู้นล่ะยายไลเอามาให้นะพี่น้อง ออนซอน เป็นเด็กน้อยที่ว่า โอ้ บุญบารมีลาวหลายอีหลีล่ะพี่น้อง คือจั่งว่าล่ะ บุญลาวหลาย คนวาสนาหลาย บุญหลาย จั่งมีคนฮักคนแพงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่คนอยากเอาเงินให้เด้พี่น้องเอ้ย แต่ละคนมามีแต่อยากมาจับมืออยากเอาเงินให้เด้ บ่ธรรมดาเด้ เบิ่งแล้วจับมือ จับมือน้อยๆ เพิ่นพี่น้อง เบิ่งเอาโลด ผู้ใดได้มาจับนี่ โอ้ คือจั่งมีความสุขหลาย มีความสุขหลาย FC ถ้าได้จับมืออีหล่านั่น ตามภาพนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เบิ่งได้จับมืออีหล่า แค่นี้เขาเจ้าก็ FC เพิ่นก็มีความสุขแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่หยังอิหยังมากมาย แม่นขอได้มาจับมือ มาถ่ายรูปคู่นี่ก็ โอ้ย มีความสุขแล้วพี่น้อง บ่หาแต่มาร้อง บ่หาแต่ฟังอีหล่าร้องเพลง ขอแค่ได้มาจับมือก็มีความสุขแล้วนะ FC บางคนเพิ่นว่า ลางคนเพิ่นก็มามอบไอ้มาลัยน้ำใจ มอบเงินมอบคำอะไร แล้วเขาเจ้าก็เมือเด้พี่น้อง ลางคนเขาเจ้าเป็นโรคหัวจอกหัวใจจั่งซี้ เขาเจ้าอยู่ใกล้เครื่องเสียงแฮงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็มามอบรางวัลน้ำใจให้อีหล่า เขาเจ้าก็กลับไปจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าลางคนก็ร่างกายคนบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ได้มาเห็นหน้าอีหล่า มาได้จับมือจับไม้ เพิ่นก็มีความสุขแล้วพี่น้อง เป็นกำลังใจที่ดีให้เพิ่นแล้ว เพิ่นก็เมือพี่น้อง สุดยอดอีหลี อีหล่า โพดโพหมากโมหมากแตงพี่น้อง เอา ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ฝากพี่น้อง FC เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้หนุ่มภูลังกาแหน่ เพราะเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นั่นล่ะ เข้ามาติดตามให้ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ